กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน หมู่เพื่อนเบิดสุผู้สุคนเนาะ มาพบมาพ้อกับเฮาอีกแล้วในช่องของแม่น้องค๊อปเตอร์เนาะ มาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิพาไปท่งไฮ่ท่งนาคือเก่า ไปเกี่ยวข้าวมื้อนี้ก็พู้นป้าไปก่อนนะ เฮาก็ส่งลูกไปโรงเรียนก่อนสิได้ไปเนาะ ก็ลูกก็ไปโรงเรียนแล้ว 7 โมง 8 โมงแล้วตอนนี้ก็ได้ เฮาก็สิลงไปเกี่ยวข้าว ไปเกี่ยวไกลๆ พู้นแหละ มื้อนี้นะบ่ได้เกี่ยวอยู่ใกล้ดอก เพราะว่าเฮานาใกล้นี่ก็เฮาก็แล้วแล้ว เดี๋ยวก็ยังนาไกลๆ พู้น เดี๋ยวก็ลงไปเกี่ยวอีก จัก 4-5 มื้อก็คือสิแล้วแหละเนาะ นี่ก็พาพ่อแม่พี่น้องก็ลงไปพู้นท่งไฮ่ท่งนาพู้นแหละ ลงไปเกี่ยวข้าวเนาะ ไป เฮาก็ไปเบิ่งกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไป เฮาก็ไปเลยเนาะ ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ไฮ่ท่งนาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่มีหยัง ยามไฮ่ยามนาก็พามาแต่ไฮ่แต่นานี่แหละ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนี่แหละ มีข้าวนาข้างๆ เนาะ งามส่ำข้าวเพิ่นกะ กว้างใหญ่ๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมากใหญ่ครับ เนี่ยนาเพิ่นนี่กะ เพิ่นกะเกี่ยวมื้อวานนี่เนาะ เพิ่นเอารถเกี่ยวน่ะ เพิ่นเอารถไถเกี่ยว รถนั่นเครื่องเกี่ยวข้าวเกี่ยว เพิ่นก็แล้วไว โห นาเพิ่นกว้างครับ รถเกี่ยวเปื้ออยู่ แต่รถเกี่ยวกะเกี่ยวมื้อเดียวก็แล้วเนาะ รถเกี่ยวบ่คือคนเกี่ยว คนเกี่ยวกะเท่าใดมื้อก็ยังบ่แล้วนี่ เกี่ยวกะ ไฮ่อำนาจ โอ้ เกี่ยวเป็น 10 มื้อแล้วยังบ่แล้วอยู่ อันนี้รถเกี่ยวมื้อเดียว ไวดอกเนาะ มีนี่ อะไรเงี้ย พู้น พู้น นาเพิ่นก็บ่กว้างๆ แล้วเด้ เกี่ยวมื้อนี้กะแล้วเด้เนาะ อีกสองไฮ่หนึ่งน่ะ เพิ่นเอารถเกี่ยวเอา แต่พรข้าวกะคือสิบ่งามปานใดเนาะ คือสิบ่คือเฮาเกี่ยวปานใดพุ้นแหละ รถเกี่ยวป้ายหัวป้ายหางนี่แหละ เดี๋ยวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อ เพิ่นเอารถเกี่ยว นี่เนาะ พรข้าวเพิ่น ตัวงามตัวขี้ร้ายแหละ เปื้ออยู่เด้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่เป็นแถวอยู่ บางอันกะเหี่ยไปนำ กะอย่ามันเนาะ กะยังไวกว่าคนเกี่ยวอยู่ พุ้น กะคักอยู่ บางไฮ่กะ บางไฮ่กะบ่นั่นปานใด เป็นแถวกันอยู่ ไวๆ มีเครื่องนี่ สำบาย ผู้ ข้าวยังหลายซ้ำน่ะ ข้าวยังบ่สุกก็มี เปื้ออยู่ นี่บ่แม่นนาเฮาเนาะ นี่กะนาข้างๆ นี่แหละ ลมห่วยมื้อนี้ก็ได้ คือฝนสิตกนี่เนาะ อากาศกะสิครึ้มแหน่จักหน่อย น่ะ ข้าวก็ยังได้ ยังเต็มท่งไฮ่ท่งนาอยู่ โอ้โห ยังเขียวอยู่ทางนี้ บ่แล้วง่ายดอก เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเกี่ยวข้าวซอยแม่น้องค๊อปเตอร์เนี่ยเด้อ ผู้ใดว่างๆ กะเป็นกำลังใจแน่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องค๊อปเตอร์ เพราะว่าให้เฮ็ดมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปอีกเนาะ ที่มานาเฮานี่ นาเฮาตัวนี้นะ ยังบ่สุกอยู่ ข้าวกะ มันใส่ข้าวเจ้าตัวนี้เนาะ หว่านเอา นาหว่านนี่ มันกะสิบ่งามปานใดเนาะ ฮวงมันกะใหญ่น้อย บ่ใหญ่คือเฮาดำ เฮาดำมันสิฮวงใหญ่ กะส่ำนี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง นาเฮาหว่านเอา งามส่ำนี้แหละ พุ้น พุ้น ป้ากับลุงเกี่ยวข้าวอยู่น่ะ เฮาก็สิไปเกี่ยวอยู่พุ้นแหละ เกี่ยวหลายมื้อเลย แล้วบ่ทั่วอยู่เนาะ พุ้น นาข้างอันนี้นะ นาเพิ่นน่ะ ก็ตั้งสีเหลืองหน่อยหนึ่งเนาะ ก็ยังบ่สุกคักปานใด น้ำเพิ่นก็ยังอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำไฮ่นากันน่ะ มีน้ำอยู่เด้ ยังบ่บกอยู่น้ำกันเนาะ พอดีเกี่ยวกับลุยน้ำเกี่ยวได้ น้ำบ่บก เนี่ย งามอยู่น่ะ ข้าวหว่านกะส่ำนี้แหละ ฮวงตูอันฮวงน้อยฮวงใหญ่เนาะ เพราะว่าเฮาหว่านนะ เฮาบ่ได้ดำเอา ดำก็ยาก โอ้ มีปลาบ่แม่พี่น้อง ปลาซิวบ่นี่ ปลาขอนบ่ น้ำบกเลย มีปลา เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งเนาะ บัดเฮาเกี่ยวข้าวแล้ว เพิ่นเฮาสิมาเอา ข้าวก็บ่อนแก่ บ่อนบ่แก่ บ่อนเขียว บ่อนเหลือง โอ้ ยังน่ะ งูบ่ งู ตื่นเด้ ผู้ ไฮ่บ่ใหญ่พุ้นน่ะ สองมื้อพุ้นแหละสิแล้วไฮ่นี่นะ ใหญ่ก็เนาะ นะป้าเขาเกี่ยวถ่ายอยู่เนาะ ลงมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำคือเก่า ไปทางไหน โอ้สิแดวป้าแล้ว ใส่เกี่ยวขอได้ปะ ข้าวเฮา เกี่ยวข้าวก่อนบัดนี้ ตั้งกล้องไว้เนาะจักเฮ็ดหรือบ่ได้ ตั้งกล้องไว้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเกี่ยวข้าวก่อนหน่อยนึง มาเด้อมาเด้อมาเกี่ยวข้าวกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเกี่ยวข้าวช่วย เด้อใครว่างก็ได้ แดดออกในเช้านี่คือสูงหมดเนาะเดี๋ยวฝนสิตก นี่ก็แดดออกเลย บ่ตกดอกเท่าแดดคือเก่าแล้วมื้อนี้ก็ได้ ลมห่วยๆเนาะเกี่ยวข้าวก็ได้ ดีเย็น มันแดดปานใดลมอยู่ ยังนะ ยังปะ ยัง จะมาเอาขวดเลย หลานก็ไปโรงเรียนเลย ผู้จับกล้องให้กะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาฮอดนี่กะเฮากะสิขอตัวลาลงแล้ว เพราะว่ามันแดดเนาะ เฮากะสิขอตัวไปเกี่ยวเข้าให้มันแล้วซะก่อน เดี๋ยวเฮาสิมาเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีก ขอให้พ่อแม่พี่น้องกดติดตามแม่น้องคอปเตอร์ ให้กำลังใจแม่น้องคอปเตอร์มาเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเด้อ นี่กะขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดติดตามให้แม่น้องคอปเตอร์เนาะ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่กดติดตามให้กำลังใจแม่น้องคอปเตอร์เนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง